ล้างก่อนนะคะ 아, 진짜. 장갑 뺐어.
어? 장갑 껴야 돼.
วันนี้นะคะหมิวจะพาหมิววันนี้นะคะหมิวจะพามาชิมลูกพีชสดๆจากต้นเลยค่ะ โอเคไปกันจ้ะ เดี๋ยวเลือกลูกก่อนนะคะ จะเก็บลูกไหนนะคะ เลือกลูกก่อน เอาลูกไหนดีนะหมิวจะมารีวิวลูกพีชที่สวนหมิวนะคะว่า รสชาติมันเป็นอย่างไร มันเปรี้ยวหรือมันหวานหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวหมิวเล้งลูกก่อนต้องเก็บลูกเย็ดโตๆนะคะ ต้องเก็บลูกโตๆนะคะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะ เหงื่อท่วมตัว ต้องหาลูกโตๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ร้อนมากค่ะ หาเลือกก่อน โอเคได้แล้ว เจอแล้วนะคะ เจอแล้วจ้ะ นี่ โอเค จะไปล้างกันนะคะ จะพาไปล้างกัน มีคนมาเอาลูกพีชเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ มีคนมาเอาลูกพีชนะคะ ลูกพีชที่สวนหมิวนะคะ ก็จะเป็น มีคนมาเอาลูกพีชที่สวน นี่นะคะ เดี๋ยวหมิวจะรีวิวให้ดู เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ดูหน้าหมิวแพ้ผลลูกพีช ลูกพีชนะคะ มันมีขนนะคะ ดู ขนอ่อนๆนะคะ มองเห็นหรือเปล่า ลูกพีชมีขน ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ต้องไปล้างก่อน มุน ก่อนล้าง ก่อนกินเราต้องล้างก่อนนะคะ นี่นะคะ จะรีวิวลูกพีชที่สวนให้ดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร ใครที่ไม่เคยกินลูกพีชพันกรอบนะคะ ต้องจัดค่ะ เก็บสดๆจากสวนค่ะ เก็บวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ส่งให้นะคะ ส่งวัน ส่งวันศุกร์วันเสาร์ถึงนะคะ อากาศร้อนมาก
여보세요.
โอ้
어,
อากาศร้อนมากค่ะ
어, 그래. 멀미가
อากาศร้อนมาก
아이고, 지금 따 가지 고.
เดี๋ยวอาบน้ำเลย โอเค พันกรอบนะคะ พันกรอบ
그래.
เดี๋ยวหมิวจะรีวิวให้ดู เก็บสดๆจากสวนเลยนะคะ
어,
สวนอยู่ที่ยองจูนะคะ
아이, 지금, 지금, 멀미를 지금 내가 다 넣어주고. 어,
โอปา
어, 전 번에 한 오십 개 내가 냈어. 그래가지고, 여기, 여기가,
ล้าง
어, 저기,
โอเค โอเค ล้างแล้วนะคะ นี่นะคะ เก็บสดๆจากต้นเลย จะรีวิวให้ดู มันมีขนเนาะ มันมีขน เก็บวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้นะคะ ใครอยากได้ลูกสวยๆไปเป็นของฝากก็ทักมาได้ค่ะ รุ่นมีตำหนิกล่องละสองหมื่นวอนส่งให้ฟรีนะคะ เปลือกมันก็กินได้เนาะ เดี๋ยวหมิวจะรีวิวให้ดู โอเค โอเคล้างแล้วนะคะ นี่นะคะ เก็บสดๆจากต้นเลย จะรีวิวให้ดู มันมีขนเนาะ มันมีขน เก็บวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้นะคะ ใครอยากได้ลูกสวยๆไปเป็นของฝากก็ทักมาได้ค่ะ รุ่นมีตำหนิกล่องละสองหมื่นวอนส่งให้ฟรีนะคะ เปลือกมันก็กินได้เนาะ เดี๋ยวหมิวจะรีวิวให้ดู กรอบ หรือมันมีมีดเนาะ ถ้ามีมีดหมิวก็จะตัดเปลือกออก ไม่จืดนะคะ มีความกรอบ ไม่จืด ไม่จืดนะคะ ไม่จืด เพราะว่า มีพี่คนนึงเกียบอกว่า ไปซื้อลูกพีชตามหมาด ตามตลาดนะคะ จืด รสชาติไม่ และผิวข้างนอกไม่มีสีนะคะ เป็นสีขาว รสชาติจืด ไม่มีหวาน ไม่มีเปรี้ยวอะไรเลย แต่ลูกพีชสวนหมิวนะคะ รับประกันไม่รสจืดนะคะ เก็บวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้นะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ เก็บวันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้หมิวก็จะส่งให้นะคะ ลูกใหญ่มาก นี่นะคะนี่ลูกพีชสดๆจากสวน ช่วงนี้ลูกพีชมีไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้มีไม่เยอะ กรอบ เก็บสดๆส่งตรงจากสวน มิวอยากจะบอกนะคะ สวนหมิวไม่มีตัวแทนขายลูกพีชนะคะ ถ้าไปเห็นคลิปหมิวนะคะ อยู่เพจคนอื่นนะคะ ก็คือสวนหมิวไม่มีตัวแทนขายลูกพีชนะคะ ถ้าเห็นคลิปหมิวเอาไปลงเพจอื่นก็คือ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะหมิวก็เห็นเพจอื่นที่เอาคลิปหมิวนะ คลิปเก็บลูกพีชหมิวไปลงอยู่หมิวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ขนาดหมิวขายเองนะตอนนี้ลูกพีชมันมีไม่เยอะนะคะ ขนาดหมิวขายเองยังไม่พอขายเลยค่ะ ช่วงนี้ลูกพีชมันเก็บได้แค่บางต้น ขนาดมิวขายเองยังไม่พอขายเลย ร้อนมาก ลูกสวยๆหมิวก็มีขายนะคะ ใครอยากได้ลูกสวยๆไปฝาก คนเกาหลีไปฝากของขวัญนะคะ มีขายค่ะ มีขาย สรรพคุณลูกพีชนะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้ ตอนเย็นก็ กินผลไม้แทนข้าวได้ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลูกพีช วันนี้ก็เก็บไม่กี่ต้นนะคะ เก็บไม่เยอะ ก็จะเป็นขาวๆแล้วก็สีชมพู อืมอืมอืม อืม ก็คัดลูกพีชไปส่งโรงงานนะคะ โอ้เหงื่อโอปาว่า โอ้โอ้ชินจ้า
엄청 길지? 야, 우리 마누라 머리만 하다, 씨.
왜? 매 이거
우리 마누라 머리만 해.
머리 뭐? 뭐?
머리만큼 커.
머리 커?
아니, 복숭아가 머리만큼 크다고.
อืม ลูกพีชนะคะ ลูกใหญ่มาก อันนี้ก็คือ คัดไปส่งโรงงานนะคะ แล้วเขาจะคัดอีกโอป้า
응?
คงจังโพเนสอถ้าอือแม่แปะอิสโย
없어요.
ออฟเซยเอออันนี้ก็คือไปส่งโรงงานก็คัดออก จุดดำๆก็ไม่มีนะคะ 평가나 있어.
알아. 병가 오빠 지금 다 했잖아.
오 빠 이거 한 박스
알 아.
열 개 있어요.
알았어. 지금 또 따잖아. 이것만 있는 게 아니잖아. 이거 계속 따야 되잖아.
아, 이거 끝내.
아니, 안 끝내. 또 따야 돼.
อ๋อมีเยอะแกบอกว่าหมิวก็มีออเดอร์เนาะออเดอร์ลูกสวยนะหมิวก็บอกโอป้าแกบอกว่าไม่ต้องห่วง มีเก็บเยอะไม่ต้องห่วงหมิวกลัวมันไม่มีไม่พอไม่ได้ส่งลูกค้า โอ้อาบน้ำเลย 씻어 <laughs> 아 이거 아 진짜 땀 땀 땀 야 옷 벗었어
안 돼. 까끄러워서 안 돼.
เออถอดเสื้อไม่ได้นะคะเพราะว่าลูกพีชมันมีขนมันคันคัน